สวัสดีครับอานาตกปลาทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆตกปลาแล้วก็น้องๆตกปลาและแฟนคลับอาร์มันโดทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมมาเจอกันหนึ่งทริปนะครับผมน้านิก อาร์มันโด้ นะครับ มา ถึงแพ VIP นะครับวันนี้ก็ยังมาอยู่กันที่เขื่อนเขาแหลมนะครับ แล้ววันนี้ก่อนจะลงตกปลาครับ นี่นะโอ้โหถามกันมามากมายเลยทีเดียวสำหรับ เจ้ารอกตัวนี้ครับ ชิมาโน่เคนแนน นะครับ รอกตัวนี้นะครับที่ถามมันเข้ามาคือผลิตปีไหนอะไรยังไงอันนี้ผมยังไม่ทราบโดยแน่ชัดว่ามันผลิตปีไหนไงแต่รู้ว่าตัวนี้มันผลิตประมาณสัก 3-4 ปีแล้วครับ มันเป็นตัวแจ้งเกิดของชิมาโน่เลยครับตัวนี้นะครับชิมาโน่เคนแนนนะครับมันเป็นตัวแจ้งเกิดของเขาเลย นะครับโดยทำให้เรามารู้จักชิมาโน่หลายๆแบบหลายๆรุ่นนะครับ คือ ตัวแจ้งเกิดเนี่ยผมจะพูดว่าก็เหมือนสินค้าตัวอื่นสินค้าตัว ทุกคนที่ผลิตสินค้าออกมาตัวแรก เพื่อต้องการทำตลาดหรือเพื่อต้องการให้ติดตลาดเขาจะค่อนข้างทำมา ดีเลยครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็น 7 ลูกปืน อย่างที่บอกนะครับ 7 ลูกปืนสแตนเลสนะครับ มันจะเป็น Make in Malaysia นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวแรกแรกเริ่มของชิมาโน่แจ้งเกิดที่ผลิตออกมา แล้วแรกเริ่มของเขาครับ ตัวไหนเป็นสินค้าใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นแรกเริ่มเขาจะทำมาดีมากครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่า ในหลายคนก็ยังไม่เชื่อ ในการตีหรือว่า ในการอัดปลาหรือว่าอะไรเงี้ยครับ อยากให้ลองใช้กันดูนะครับ เป็นชิมาโน่เคนแนนรอบ 6.51 นะครับ 7 ลูกปืนสแตนเลสเคนแนนตัวนี้นะครับ แล้วที่ถามกันไม่ได้สุดก็คือ การปรับแต่งเม็ดหน่วง ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูวันนี้แหละครับ เปิดดูเลยกันดูกันใกล้ๆเลยครับวันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเทออกให้ดูเลย นี่ไหน นี่นะครับ การปรับแต่งเม็ดหน่วงครับ ผมจะดึงเม็ดหน่วง ออกหมดเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดหน่วง ดูซูมกล้องซูมเม็ดหน่วงนะครับ เม็ดหน่วงแล้วก็เปิด นะครับ มันจะมีทั้งหมด2 4 6 6 ตัว เราจะเหลือไว้2ตัวนะครับ ที่ถามกันมาเยอะที่สุด เหลือไว้2ตัว ก็คือ รูปร่างที่จะต้องแต่งตัวเม็ดลาหรือเม็ดหน่วงเนี่ยครับ ตัดเป็นปากฉลามนะครับ ดูดีๆนะครับ ตัดให้เป็นเสี้ยวออกไปเหมือนหลอดเหมือนปากหลอดนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ ผมแล้วทั้ง2ตัวนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเปิดมันขึ้นไปให้สุดทั้ง2ตัว เห็นไหมครับ แค่นี้ครับ ก็จะเพิ่มความตีไกลระยะ 50 60 70 เมตรเนี่ย แบบสบายๆเลยครับ แล้ววันนี้ อย่างที่ผมมา บอกกันครับว่าชิมาโน่เคนตัวนี้ ดีจริงๆ คือมันเลิกผลิตไปแล้วครับ คือ มันก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆพวก คาร์ดิฟอะไรประมาณนี้ครับ มันจะเป็นรอกเนเวอร์ไดต่อไปมือหนึ่งจะไม่มีขาย จะมีแต่มือสอง ตอนนี้ถ้านะจะหาซื้อกันในราคาเนี่ยผมไม่ทราบไม่แน่ชัดเหมือนกันนะครับ ว่าอยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆครับ 2,000 ปลายๆประมาณ 2,800 น่าจะเกินนะครับ ตัวนี้นะครับชิมาโน่เคนแนนนะครับ แล้ววันนี้ คันที่ผมเลือกใช้ก็คือริโตคาริต้านะครับ 2015 ตัวนี้นะครับ เหตุที่ผมเลือกใช้คันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ weight ก่อน weight 84 นะครับ weight เหตุที่ผมเลือกใช้คันนี้วันนี้ เพราะว่า 1 วันนี้ครับ คือน้ำมันเพิ่งขึ้น แล้วน้ำมันต้องขึ้นไปในหญ้า ขึ้นหญ้าเทียบฝั่งนะครับ คือ เรามาตีอ่างเก็บน้ำสำคัญที่สุด คือเซนส์คันครับ เซนส์คัน นะครับเส้นคันแล้วก็ power lift ของคันนะครับสำคัญมากตัวนี้นะครับบางคนว่าเอ้ยคันใช้อะไรก็ได้จริงๆไม่ใช่นะครับอยากจะแนะนำนะครับว่าเส้นคันเนี่ย เส้นคันก็คือเราตีไประยะมาสัก50เมตร60เมตรตีออกไป ด้วยหมายที่มันเป็นป่าหญ้าหรืออะไรแล้วก็แล้วแต่ครับที่มันขึ้นสูงๆนะครับแล้วพอมันกินถ้าในบังเอิญที่เราใช้กบยาง นะครับกบยางตัวนี้วันนี้ผมมาใช้กบยางตัวนี้ครับ ARMANDO FROG นะครับจะมีวันนี้3ตัว3สีนะครับ ถ้าปลากินแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าปลามันจะคาบเหยื่ออยู่ แล้วปลามันยังอยู่ ในตัวเบ็ดนะครับก็เหตุเนี่ยครับที่ใช้ power lift ของคัน ได้ให้มันดีหน่อยครับเพราะว่าเรา เขาเรียกว่า เรามาตีในอ่างเก็บน้ำมันจะไม่เหมือนหมายข้างทางที่เราตีสั้นๆหรือว่าหมายคลองอะไรเงี้ยเราจะตีสั้นๆแต่เรามาตีในอ่างเก็บน้ำเนี่ยเราต้องตีใช้ระยะที่ค่อนข้างไกลเพราะหนึ่งน้ำมันใสมากแล้วเราต้องตีเข้าป่า นะครับ แล้วอย่างส่วนในเรื่องเหยื่อวันนี้ครับผมก็จะมาใช้ ARMANDO FROG นะครับวันนี้มาทำคลิปเลย ARMANDO FROG นะครับ นี่ ARMANDO FROG ก็จะมาแนะนำการใช้เหยื่อนิดนึงครับของ ARMANDO FROG ติดกาวเลยครับที่ตะกั่วสัก2รอบ ผมจะติดกาว2รอบเลยครับเห็นหนาหนาเลยครับ2รอบแห้งแล้วก็ติดใหม่ แล้วนาๆคนไหนที่ใช้ไปแล้วนานๆไปแล้วปากมันฉีกใช่ไหมครับนี่ครับ ดูใกล้ๆเลยครับผมจะใช้สาย PE เนี่ยครับมัดที่ลูกหมุน เห็นไหมครับเนื้อยางกับลูกหมุนเข้าไปกันเลยครับ action ไม่เสียนะครับอย่างนี้จะยืดการใช้เหยื่อได้ไปยาวๆเลยครับโดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่ เห็นไหมครับผมจะมัดทุกตัวครับ เพราะผมใช้มานานแล้วครับพอใช้มานานปุ๊บปากก็เริ่มฉีกพอฉีกปุ๊บมันก็จะล่นง่ายผมก็มัดเลยครับ มัดที่ลูกหมุนเห็นไหมครับอย่าลืมติดกาวให้ตะกั่วสัก2รอบนะครับเพราะว่ายางมันค่อนข้างนิ่มและยืดหยุ่นได้ดี นะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวไปลุยพร้อมกันเลยครับว่าเขาแหลมวันนี้ จะกินดีแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
We are born to dance. We have to take a chance. So make it, so move it, so shake it. Don't stop it. We are born to dance. We have to go advance. So lick it, so kick it, so fix it. Don't fake it, don't fake it, don't fake it.
ปลามันก็เหนียวเนาะ
Advance. So lick it, so kick it, so fix it, don't fake it. We are born to dance. So fix it, don't fake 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 it, don't
แรก ARMANDO FROG ครับ โอ้โห เกือบหล่น ตัวแรกครับ ARMANDO FROG จะบอกว่าตาบอดข้างด้วย
We have to take a chance.
กินหรือควาเลย
So make it, so move it, so shake it.
ตาบอดข้างด้วย
Don't stop it.
ARMANDO FROG ครับ
We are born to dance.
ได้
We have to go advance. So lick it, so kick it, so fix it. Don't fake it, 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 don't fake it.
ปลาน่าจะลอยไปไม่ไกล
We have to go advance.
กินหญ้า ไป
So lick it, so kick it, so fix it. Don't fake it.
นั่นไง โอ้น้ำตกเล็ก
We are born to dance.
โอ้โห ตัวน้อยเลย
So fix it, don't fake it.
ๆไอ้ฟ็อกเหรอปลาช่อน
ปลาช่อน ตัวนี้ น่าจะไม่ถึงขีด
ขวดนมเลย
ขวดนมกระเด็นเลย
We are born to dance.
อืม
We are born to dance. We have to take a chance. So make it, so move it, so shake it. Don't stop it. We are born to dance. We have to go advance.
So lick it, so kick it, so fix it, don't fake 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 it.
ห้วยไม่เข้าเหรอก็เลยลองตีโยนลงไปดู
To go advance, so lick it, so kick it, so fix it, don't fake it.
โอ้ เกือบ โลอะ ได้ไหม ช่วงยาว ไอ้เป็นจ๋า เกือบโล ไหม
We are born to dance.
จ๋าบอกเกือบโลครับ ARMANDO FROG ครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ มีพอ
So fix it, don't fake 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 it.
ออกมาจากกะแล้วตรงนี้แบบว่ามันแบบพอผ่านไปปุ๊บมันดูดวุบเลย เออเขาบอกไม่เข้าห้วยเหรอ
Born to dance.
เอาแล้วไงลืม gripper มา
We have to take a chance. So make it, so move it, so shake it. Don't stop it. We are born to dance. We have to go advance. So lick it, so kick it, so fix it. Don't fake it,
ARMANDO FROG ครับ
don't fake it, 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 don't fake it.
เห็นไหม
ไม่เห็นเหยื่อเลย
อ่ะ ARMANDO FROG ครับ
หัน
So lick it, so kick it, so fix it. Don't fake it.
สุดยอด เดี๋ยวเอาออกก่อนครับ ถ่ายรูปครับ
We are born to dance. So fix it, don't fake it.
บอกแล้วถ้าเกิดว่าเหยื่อตัวเล็กๆอะ The frog เห็นป่ะประกาศอะ The frog <laughs> จุกนมกระเด็นไปเลย <laughs> จุกนมกระเด็นไปเลยครับ ARMANDO FROG
We are born to dance.
เล็กน้อยลงคอ ยอด ตับก่อนปล่อย โอ้ย
พอตามแล้วเนี่ย
โอ้ฟันแทง
We are born to dance. We have to take a chance. So make it, so move it, so shake it. Don't stop it. We are born to dance. We have to go advance. So lick it, so kick it, so fix it. Don't fake it, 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 don't fake it. We have to go advance. So lick it, so kick it, so fix it. Don't fake it.
อืมออกมาจากคอ เลย
We are born to dance. So fix it, don't fake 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 it.
โอ้โห ใหญ่ด้วย
Born to dance. We have to take a chance. So make it, so move it, so shake it. Don't stop it. We are born to dance. We have to go advance. So lick it, so kick it, so fix it. Don't fake it, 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 don't fake it.